เห็นยัง กล้วยไปเผือหลายแท้
เอาไปกินหอมทอง
โอ้เหมากล้วย โอเคกัดหนาวๆวันนี้กินของอุ่นๆกัน
พอดีไม่ร้อน
พอดี อบอุ่นร่างกาย
ร่างกาย
ไม่ได้ไปเยี่ยมเยี่ยมยายอุ่นอยู่ยังไปเยี่ยมยายอุ่นอยู่
ไอ้อุ่นกันนอนนะนะนอนหนาวนั่นแหละ
อืม มีว่าเพิ่นไปหาหมูไปฟังผลแล้วว่าเป็นอะไร
มันเป็นไทรอยด์
บ่ อืม แสดงว่าโรคเก้าแล้วกำเริบมันบ่ ทำเราเคยเป็นข้อพอกเนาะไทรอยด์เป็นพิษนะ
ก็บอกคือที่
โอ้ มาว่าเห็นแล้วนอนเยอะเลยเออแล้วนอนพักเสียว่ะ
พักอายุสั่งนะพี่
อืมเรื่องเหรอ
สั่งทำงาน
หนาว ห่มผ้า
นอนนอนบ้านจะบอกว่า มันหนาวเนอะเฮ้ย แล้วอันนี้ก็ไปยอดน้ำกรดมากัน มันเนี่ยต้องอาบน้ำตั้งเย็นมันหนาว
เออ
ต้ม
อืม
ต้ม
ต้มคอยก็ต้มเลย
มันคือการต้มนะ
ไม่ได้กินค้างแล้ว
ต้มคอยก็ต้มอยู่มันสินมันเราไปเอาปืนโอ้มันสินอยู่นี่
แม่ อาบตั้งเย็นเห็นอยู่เฮือนอาบตั้งเย็นเอา
เห็นดู
เออไปสามไปสี่ยังอาบแล้วนี่
ว้าวเย็นอยู่
ว้ายเย็นอยู่ฮะก็ฟ้าวอาบหมดจวักจวักแล้ว
เอาอาบในห้องน้ำมันก็ลุ่มมีพัดกระโดด
อืม
เพื่อจะ อันเป่าเพื่อจะ
บอกไว้
บอกอยู่
ปุ้งให้พร้อมเด้อ
หืม
ปุ้งให้พร้อมเด้อ
ได้อยู่เส้นใหญ่
<laughs> เดี๋ยวจะ บี เอ็ม
อ้าวไปปรุงไม่ได้แม่โอ้อ่ะ
โอ้ บี เอ็ม ก็มาเพิ่มความอุ่น
ใช่เรียน
มันหนาวมาก
เขียว
ป้าบัดจะหนาวแล้วหนาวเลยเนาะปุ๊บพับเลยข้าวเดียวเลยว่าเรามีหนาวแล้วเนี่ย หนาวแสงงามพระธาตุบ่
เหอ
<laughs>
หนาวสองวันแล้วสองสามวันเนี่ยนะ
เนาะแมนอร่อยไหมเอ็ม
ยังไม่กินเลยครับเนี่ยเอานี่นี่ไปไหนนี่นะ
โอ้จะได้กินไหมเนี่ยฮะ
โอ้ย
จะได้กินไหมเนี่ย เอาไว้มันอืดอย่างนั้นละของเรา
มันยังละยิบกิน
อืมมันยังละเย็นแล้วก็มันก็ยุบกินแล้วนะ
เมื่อวานแพ้แม่มันพามากินมันก็ยิบกินผู้เดียวมัน
อืม กินเตี๋ยวบ่เพิ่นมาบ่
เออก๋วยเตี๋ยว
เอ อกินเตี๋ยว
มันฮ้อง ตื่นมาแม่มันฮ้องแม่เลย
อืม พี่พลอยมาอุดหนุนทุกเย็น เอ้ย
น้องเขาไม่เอาขึ้นมาก้อนหินเออเอากินเตี๋ยวเนี่ยนี่
เช้าเย็นเช้าชามเย็นชาม
เอาหยิบกินเนี่ย
เมื่อวานนะขนาดเลิกเล่นมาแล้วกินตำหุ่งได้ฮะนะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ต้มไข่คอยเออคอยมาคืดเยอะเข้าพอดีเบิ้งมาดีตำหุ่งกันนะกินแล้วแรงเลย
เอาลูกชิ้นมันเด้อ ลูกชิ้นเพิ่มอีกสิบบาท เพิ่มสิบบาท ลูกชิ้นมันแซ่บ
มาก็กินตำมะหุ่งแล้วก็ พักท้องแล้ววะแล้วก็ตอนแรกๆมากินก๋วยเตี๋ยวบ่ เพิ่นน่ะ โอเคใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้กินเองเป็นด้วย
แซ่บครับอร่อยครับ
ผู้
โอ้เก่งจังเลย
แม่พม่าเนาะผู้เพื่อผู้
มาเนาะ
ของดู
แม่มาแล้ว
อ่ะแม่มาแล้ว
ได้ค่า
เป็นนั่นเลยยายไปฟังผลว่านนี้แล้วเป็นนั่นเลย
เขาว่าเป็น ข้อพอกเป็นพิษ
อ๋อ
เออไทรอยด์
แสดงว่าโรคเก่ากำเริบ
เออ
อืมโรคตั้งแต่ยังหนุ่มเนาะยาย
ตันรักก็แต่
แต่ยังหนุ่มไปแล้วเนาะสี่สิบปีไปแล้วแมันบอก
เอออายุที่สิบปีพอละฮะ
โอ้
มันไม่ได้หมูได้แฟนคนนี้
เออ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 เฮาร่างกายแข็งแรงเด้
เออตอนนั้นยังนุ่มอยู่
เออ
<coughs> แม่นเฮาหนุ่มอยู่
ตอนนั้น ตอนนั้นพยังนุ่มอยู่
โอ้ไทรอยด์เป็นพิษ
อืม
โอ้รู้ผลแล้วเออถ้าถ้ารู้ถ้ารู้โรคก็หมอเพิ่นก็รักษาถูกโรคได้
เออ
อืมถ้าไม่รู้โรคก็จักชี้รักษาเนี่ยใดแล้วเพิ่นก็ได้
เออมีรักษาแล้ว
ก็คือ
เห็นมือเขา
แล้วก็อัน
มันนะอันนี้เพิ่นรู้จักแล้ว
บางทีเธอโลก็นัดไปโจะอีกล่ะ
<laughs> อืม อ๋อ
เขาสู้เอาเขาดูมาสู้อัน
นัดไปเจาะเลือดอีบ่ยาย
เออโจะสามโจะยังส่งถือ
อ๋อ
อืม
มาเมื่อวานเห็นเจ้านอนอยู่เออยายอุ่นพักผ่อนเจ๊ว่ะ
เรานอน
เห็นเจ้านอนเขาล่ออยู่ผู้เดียวแหละ
ก็นอนตลอด นอนตลอดอันโน
<laughs> อืม
เรานอนตลอดยาย
อาอินนายผ้าเลยไม่อันเขาเขาต้มเขากันบ่หอย
อืม
เพิ่นห่อยัง
ฮะ
ห่อละละ
ห่อข้าวต้ม
ห่อละละห้าลาไม่ทัน
เออกับพัดเยอะสนุก
ลาไม่ทัน
อ๋อ
อันนี้ได้ที่ตัวก็กว้างคือถูกใส่
เอามา
เออเออเห็นชีบะตองอยู่
ห้องเขาตุ้มมาละ
บ่
เออลาที่ตองอยู่มื้อ
อื ม
อัน
นี้ล่ะ
เฮ้ย ถามมึงข่าวมึงดูเอ็ดเอ็ดข้าวต้มซื้ออัน ผ้าอันนั้นอยู่บ่รุ่นไม่ได้เอ็ดบ่
เขาไม่ได้สั่งเนี่ย
มี
บ่
ได้ข้าวต้มละ
ก็เหยาเชื่อ
บ่หอย
ห่อพะเยอะนะถ้าป้า
ธรรมดาเนาะยาย
เออ
ป้ายนี้เราได้
โอ
เหยา
ไปห่อพะเยอะนะ
้
อันเบิ้งสิก้อนเห็นว่ามันแนวนั้นอันนี้เขาจังเอ็ดตามหลังก็ได้เขายังระบอกเฮ้อเขาไทยหูจักน่ะ
อืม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 
อันค่ายเฮาจะมีชื่อเด่น
เขาอีทีอีเทิงน่ะยังระบอกเขาไปหยิบมันน่ะ
ไปซื้อที่มาได้ไหม ไปซื้อเอาที่
เท่นกระเทินซื้อน่ะซื้อห่อใหญ่ไว้โลด
เออ
อืมถือห่อใหญ่
มันเฮาใช้หลายอย่างเด้สะ
เอ็ดก็โทษได้สี่บาทเองไม่โหน้อยละ
ฮาที่ ฮัตตี้อันเออเอาห่อใหญ่นะมันยังได้หลาย
ห่อใหญ่มันยังได้ใช้หลาย
เอาห่อละสิบบาทบ่เฮ้ย
อืม เออ มันมันยังมันยังได้หลายคูมันได้สามคันห้าไปได้ห่อละสิบนะยาย
เออ
สามคันห้ามันก็ถือกว่าเฮาซื้ออัน
แม่แม่เว้นละลบเบอร์
ห่อละสี่บาทอยู่
ลบเบอร์บ้านกกตูมนี่แหละ
เออ
เอามาซื้อหุ้นเขาอันนั้นฮะเจ๊
อืมเพราะว่าเฮาเฮาได้ใช้ให้ที่จะแต่งค่ายว่าคันคันห้าแน่คันเพลือแน่จะแต่งเหยา
อืม จักสักขันละเฮ้ย
บ่ยายบ่ยายลำไพ
นะ
จักปลาละไผ่
ขายละเขามีแต่
ชุด
เคย
มีเขา
เจ้าได้เคยเหยา
ปลาละไผ่เคยอยาก
เขามีได้ถามเพื่อยาวเขามีได้ยาวค่อย
คนละค่ายแมันบอกคนละคู่
เห็นมิเออเห็นมิถาม
เพื่อนบอกว่าเทียนยาวหนึ่งไข่ไก่ดิบห้า
ความหมายคนละคู่คนละนั้นอยู่ได้เนาะ
เออ
เออ
วิสกี้หนึ่งเทียนขาวหนึ่งเทียนเหลือง
รักแล้วเขา
อ๋อ
หนึ่ง
เคยอยากไปฉุนขายมันเถอะ
มะพร้าวสองหน่วยซองห้า
เออ
หาที่เราเดี๋ยว
อ๋อ
มะพร้าวสองหน่วย
มะพร้าวเนี่ยอันยากเลยเนาะเฮ้ย
เอ้า
หลายอัน
เขาไม่ได้มะพร้าวพัด
ตลาดประเภท
บ่
เออเฮาไปหน่อยเฮาไปหน่อยซื้อมาเฮ้อเราไปตลาดนะ
ก็จะลง
โอ้เจ้าจะลงไปพุ่น
เออเขาละลง
พัดโทษละหักกันพวกเขา
เขาละลง
ค่อยลบคืนนะไป
ฮะอันเว้าแม่เบนละไปจื้อปลาห้ามยายพันไม่เอาปลาเอาไก่
โอ้ยเห็นว่าลงไปพุ่นก็เทียนก็ซื้ออยู่
ยายเนอะเอาไก่
ร้านชงแล้วแหละมันยังตื้อ
เอาไปชื่อได้พุ่นละเห็นกะ
อืมซื้ออยู่ร้านชงไปเลย
อืม
เออชื่อได้พุ่นละ
ยังตื้อกับบ้านเฮาก็เดินไปเห็นว่าไป
ไก่พัดอัน
ล่าว่ามีเอาป่า
อยู่แล้ว
อันได้เบอร์จานเดชอยู่ป่ะจ๊ะ
อืมเออละได้
เขาไปซื้อกับข้าว
มีอันอยู่ได้ไก่นะมัน
อยู่ได้ไก่แล้วล่ะมาเอ็ดเพื่อคนกิน
เขาไม่อีเวนพัดอยู่ได้ปลาค่ะวะ
อ๋อ
เอาปลามาต้มบ่
แกงไก่บอก
เขไก่ซื้อฟักเลย
เออบักบัดเขาว่า
โอ้
ฟักก็เต็ม
เท่านั้นละ
จะได้เข้าไปสั่ง
ชวนอยู่ อืม
ฮะ
จะได้เข้าไปสั่ง อ๋อจะโตไก่นะ
อืมจ้างน้ำไอเด่นน่ะ
ไก่น่ะ สั่งอัน
ถ้าผู้เฒ่ามีคัดว่าฉันไก่
ล่ามีกินเอามาแกงชุกคนกินล่ะเว้าน่ะ
คัดไม่กินก็ยังโดน
อ๋อ
แต่ปลาก็เอาอันนั้นฉันล่ะปลาก็เอาอีล่ะ ไก่นะเบิ่ง
เออ
ยันวะยันวะเอาตุกคัดกินไก่แล้วคัด <laughs> เออ
เออขาดแต่แล้วยายจะมีกินแล้วยายนะ เราขาดอยู่ห่ะนี่
จักเล็กบักบัดเพราะว่าเอาไก่เก่งจะมาฝากแหละ
ยาย
อืมเออแกงไก่ก็ได้เห็นภูมิ
นะ
แกงเพื่อเขากินล่ะ
คัดเจอ
เออ
เว้า
เออมันก็แซ่บอยู่ไกลบ้าน
แกงเขาไม่พอที่กินแล้วก็ยากอ่ะ
เออกันก็คัดกินก็กันกินได้เลย
เออเฮาซื้อเฮาซื้ออันนี้ดีกว่าเฮาไปซื้อตลาดอยู่ได้ใหญ่คุณทุกก็เดี๋ยวเป็นเลย
ชุมนอกเขากินปลากิน
อืม
ไก่วะ
เถอะ
สั่งให้เราคู่เขาเลยเราคู่เขาเลย
เออเขาฟักเขาเรียบร้อย
อ๋อ
อืมมีเรา
ได้อัด
มีได้ผักไหนเออชื่อแล้วอันโค
เรานั้นซื้อๆเราจี้ซื้อๆลกหุ่นโคจี้น่ะ
โอเค
โคโฮอันจี้เฮอ
นะเฮามาคู่เอา
นี่เขาพว่าเขาฟักเขาก็ฟักว่ะ
ไม่ได้ผักเท่าไหร่ผักจึก
เออจักดอนั่นชื่อ
อืม
อาจจะ <laughs> หากคอยจะเคยตะคู่เลยยา
ผักจึก เออโคละยาของถูกปะ
อืม
เราว่าโคละยา เออไม่ได้ผักเท่าไหร่
ผู้ใดอยากพัดเขาพัดพูดแล้ว
เฮาก็มาฟังเอาเฮ้ยเจ้าละอันนั้นก็ดอ
มาผักเอาเฮาก็ดี อืมมาผักเอา
เอาเงินน้ำกันบ่
เออเขาบอกโอ้ย
นี่เฮาซื้อตลาดวัดตัวละร้อยสี่สิบก็มันไม่ได้ใหญ่ไดก็ละเว้าน่ะ
แมน
อืม
ป้ามาแต่เฉย
โอ้ยมาแต่ยอดน้ำก้นแล้วก็ ขี่รถเลาะไปเลาะมาหาเก็บขี้เหล็กกับต้มหนังเฝ้าหม้อขี้เหล็ก
อ๋อจิ๋วเจ้าไม่ได้คืนนี้นะเพราะว่าจิ๋วเนี่ยมันล่มแล้วมันไม่ได้
อ่ะนับเบิ่งดูจักร้อยนี่นะ
อ่ะโอเคนะเนาะก็
ไปนะ เออเออ
รู้แล้วสาเหตุนะคะ ว่าเพราะอะไรยายถึงเกิดอาการเมื่อยนะคะเนาะก็เพราะ
นี่น่ะนี่
เวลาเฮาบ้านก็ตูนี่
ว่าไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองนะโรคเก่ากำเริบนะคะ
เออเลิกเก่ากันเลย
แต่ก็ถ้ารู้โรคแล้วก็คุณหมอเพิ่นก็จะจัดยาให้ถูกต้องนะมันก็จะ
แต่เฮา เท่านั้นแหละ
หายนะคะ
เอาเท่านั้นมันน่ะพ่อบอก
เร็วขึ้นนะคะก็อ่ะ
มันเยอะอยู่แง่มแง่มอยู่ล่ะ
เออ
ขอให้ยายอุ่นแข็งแรงเร็วๆค่ะสำหรับคลิปนี้ฝันนี้ค่ะ
นะเวลาจะ